ผมบอกเลยนางร้ายมาก ร้ายลึกที่สุด อ่ะอันนี้คือเรื่องของการอ่ะที่มีอีฝรั่งเศสเนาะไปคอมเมนต์ด่าแม่มันนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับอย่างน้อยคนอย่างอีนี่นะครับหากินไม่ขึ้นหรอกครับผมกล้าพูดได้เลย อ่ะเห็นไหมครับครอบครัวแตกร้าวครอบครัวร้าวฉานเกิดจากอะไรเกิดจากการกระทำของตัวเอง เห็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นตะกรวดเป็นทองคำเห็นอีฝรั่งเศสเป็นแม่ที่ดีมากกว่าแม่ตัวเอง เห็นทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเกาะกระแสตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีแล้วตัวเองไปด่าคนอื่นเขาหมดที่เขาหวังดีกับตัวเอง นะ จำได้ไหมปากแดง มึงเคยด่ากูว่าไง มึงบอกว่ากูเนี่ย เป็นหมาสองรางกูเคยไปด่าพอตอได้ฉันใดกูก็ด่ามึงได้ฉันนั้น แล้วมึงลองคิดดูดีๆว่าสิ่งที่มึงทำกับกูเนี่ยมึงทำอะไรกับกูบ้าง นะ แล้วคนอย่างกูไม่กัดใครถ้าไม่มาแซะถ้าไม่มากัดกูก่อนถ้าไม่มาทำกับกูพร้อมครอบครัวก่อน แล้วมึงก็เที่ยวเอาไปพูด ว่าสิ่งที่กูออกมาด่าเนี่ยเพราะว่ากูไม่ได้ดั่งใจอยากจะคบมึงต่อไม่เลย เวลามึงไม่อยากจะคบใครต่อนะตามมารยาทการเป็นอ่าการอยู่ในโซเชียลนะ นะ มาฟังนะอีกิ้งก่าได้ทอง เวลาจะออกจากใครเหมือนดาราเนี่ยเรามีชื่อเสียงเนี่ยต้องออกจากกันโดยดี ไม่ใช่ว่าทิ้งขี้ทิ้งคำถามให้ตัวเองต้องตอบแล้วมึงทำแบบนี้มากับใครบ้าง มึงก็ทิ้งขี้ให้กับเพื่อนของมึงบอกว่ามีอะไรกับผัวมึงมึงทิ้งขี้ให้กับแอดมินว่าแอดมินคนในหมู่บ้านน่ะอยู่กับผัวมึงสองต่อสองแล้วทีนี้มึงก็ทิ้งขี้ให้แม่คนหนึ่งที่อยู่เยอรมันที่เขาผัวมึงไปรับแม่เขามาทำบุญมึงก็บอกว่าเปิดตัวกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีรับลมคมในทำไมต้องกล้าตบหัวกันขนาดนั้นมึงก็ใส่ร้ายป้ายสีให้คนอื่นเขาได้รับรู้โดนแน่อีบูมอีบอกได้พี่ใหม่สวัสดีครับเออไปด่าพี่ใหม่ได้จะมาด่าผมเด้อ <laughs> พี่ใหม่พี่แม่กี่สวัสดีครับเห็นไหม ตอนนี้มึงด่ากูเนี่ยทุกอย่างมึงทำหมด แต่ก่อนมึงเกลียดและเกลียดนะ อ่ามาดามเนี่ยกับปูคนนึงเนี่ย แล้วมึงด่ากู กูออกมาขอโทษมาดาม แต่ก่อนมึงด่ากูเลยอ่ะ แต่ทุกวันนี้ก็มาดามก็ไปอยู่กับมึง อ่ะปูคนนี้ ก็มึงกลัวเขาฟ้องกลับไง ก็มึงฟ้องเขาคดียกไง แล้วทีนี้กูฟ้องคนเนี้ยกูชนะคดีไงแล้วมึงมาเป็นมึงมาเป็นพยานให้กูไง มึงก็เลยโกรธไง แต่ของมึงยกไง มึงเคยยอมรับความจริงอะไรบ้างแม้กระทั่งคดีที่ฟ้องปู่คนหนึ่งที่ศาลยกนี่นะครับแล้วมันขออุทธรณ์ แล้วผมก็มั่นใจว่าศาลอุทธรณ์พิพากษายกยืนตามศาลชั้นต้นแต่อีนี่คือรับไม่ได้ครับก็ให้ทนายคนหนึ่งนะครับมีการออกมาไลฟ์สดว่าเมื่อคุณแม่ถอนฟ้องให้ปู่แล้วเรียบร้อย อีดอก คือ คือก็ยกแหละแต่ต้องออกมาพูดว่าอุ้ยแม่เป็นคนที่ให้อภัยคน คิดผิดแล้วแม่ถอนฟ้องให้อีสัตว์ กลัวเขาฟ้องกลับ ศาลยก อืม เนี่ยไม่ยอมรับความจริง ทุกคนตอนนี้คือกำลังสร้างภาพ นะ ให้มันดูดี แต่ตอนนี้คือภาพลักษณ์เนี่ย มันมันสร้างให้มันดูดีไม่ได้แล้วอะเอาอีนี้คือพยายามอยู่เนี่ยบอกเลยนะอีฝรั่งเศสตอนนี้ไม่มีใครฟังใครเมื่อวานนี่ยังออกมาพูดอีปากแดงยังออกมาพูด แม่ไม่ยอม ออกมาพูดอะไรหรอก แม่ฝรั่งเศสบอกว่าให้แม่เงียบ พี่ชายนอกไส้ไข่ข้าวแกงก็บอกว่าให้แม่เงียบ อีสัตว์แม่งเงียบตั้งแต่เมื่อวานวันนี้อีดอกแม่งอดไม่ได้ค่ะ วันนี้ขอหน่อยนะคะขอหน่อยนะคะนะเรื่องพี่หวานเจี๊ยบนะคะนะวันนี้ก็ได้ไปยินพี่เอ่อพี่หนูหินน่ะพี่หนูหินผมม้าน่ะก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วนะคะวันนี้ขอให้แม่พูดแม่ขออนุญาตนะคะนอกกรอบแม่นอกไส้นะคะแม่ขออนุญาตเอ่อพี่ชายที่เคยเตือนแม่นะคะพี่ชายขายข้าวแกงนะคะขออนุญาตนะคะ อืมนั่นนี่ไม่มีใครฟังใครแล้วครับนี่อีฝรั่งเศสก็อีฝรั่งเศสก็ไม่ฟังอีปากแดงแล้วก็ไปคอมเมนต์ด่าแม่อีปากแดงในช่องของน้านอนหน้าครับตอนนี้ไม่มีใครฟังใครนี่นี่บ่งบอกถึงว่าอีสองตัวนี้ไม่มีความจริงใจต่อกันครับอีปากแดงก็ไม่ฟังใครวันนี้อีปากแดงบอกเลยพูดเลย กู กูกูขอนอกกรอบหน่อย มึงบอกว่าคนอื่นหิวแสงตั้งแต่มึงหย่ากับผัวมึงน่ะมึงเล่นประเด็นผัวมึงมาตั้งแต่วันมึงหย่าจนถึงทุกวันนี้ แล้ววันนี้อ่ะเมื่อวานผ่านไปเมื่อวานก็มีการพาดพิงชื่อผมเยอะอยู่นะเดี๋ยวเอาเก็บไว้กัน วันนี้มึงออกมาพูด พี่หวานเจี๊ยบน่ะหนูก็มีสิทธิ์นะคะที่หนูจะไม่ต้อนรับพี่นะคะพี่ก็รู้อยู่วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะหนูไปอะไรมาบ้างหนูจะวุ่นวายขนาดไหนพี่ยังเข้มแข็งไม่ได้เท่าหนูเลยเออหนูเข้มแข็งมาตั้งแต่ปีหกสามแล้วค่ะเข้มแข็งตั้งแต่ปีหกสามแล้วค่ะ ถ้าเป็นกูกูถ้ากูกูเป็นพี่หวานเจี๊ยบกูจะตอบให้เลยอีสัตว์กูตอบแม่งหน้าหงายเลยก็วันนั้นไงวันที่ลูกลูกของมึงอ่ะใช่ไหมวันที่ทำบุญวันที่วันที่ลูกมึงเสียน่ะอีสัตว์มึงมึงโชว์ใบหย่าไง โอ้ย ไม่เป็นไรค่ะใบหย่า นี่ค่ะแม่ก็ต้องการแค่นี้คือวันนี้ก็แบบว่าก็ลงตัวแล้วค่ะคือ ก็ขอบคุณทนายนะคะคือจบลงด้วยดีแล้วก็ แม่ก็ไม่อยากจะแซะผัวแม่หรอกคือต่อให้เขาแบบว่าได้อะไรเยอะกว่าแม่น่ะ ก็ช่างเถอะเดี๋ยวแม่หาเอาใหม่นี่แซะผัวแล้วหนึ่งแซะอีกแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรหรอกนะคือเอ่อทุกอย่างนะแม่มองว่าเป็นของนอกกายคือเราหาใหม่ได้ค่ะ นี่ใบหย่านะคะ ใบหย่าคือคือคือนี่ครับ นี่มึงดีล่ะ แล้วมึงหาข้ออ้างว่ามึงไม่อยากมาต้อนรับพี่หวานเจี๊ยบมึงบอกว่ายุ่งถ้ามึงอยากจะต้อนรับเขาจริงๆมึงโทรหาเขาให้ไปเขาไปหามึงที่อื่นก็ได้อุ้ยสวัสดีค่ะพี่หวานเจี๊ยบอุ้ยตอนตอนนี้หนูอยู่ศาลอยู่ค่ะแล้วมากินข้าวกับหนูไหมคะอยู่ที่เนี่ยริมริมริมโขงริมโขงนะคะมากินข้าวกับหนูก็ได้นะคะอุ้ยดีใจมากเลยพี่หวานเจี๊ยบมาทำบุญให้กับลูกหนูละคะอุ้ยมาเลยค่ะ ถ้าเป็นกูนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาทำบุญให้ลูกมึงอะแล้วเป็นวันเดียวกันที่ลูกมึงตายเลยนะแล้วเป็นวันที่ลูกมึงตายแล้วเป็นวันเดียวกันที่มึงโทรโชว์ใบหย่าโอ้ยระริกระรีสบายใจอีควาย แล้วทีนี้หลังจากนั้นมาถามว่าอีนี่ move ไหมครับไม่ move จ้ะเล่นคอนเทนต์นี้จ้ะ เอาวันต่อมาทีนี้ดูถูกทนายผัวตัวเองทีเนี้ย อุ้ยทนายเนี่ย เห็นหลักฐานแล้วนะอุ้ยทนายยังอึ้งอ่ะ โอ้มึงดูถูกทนายกูเกินไป เหรอ ที่กูได้รับรู้มาไม่ใช่แบบนี้นะ ใครหน้าแหกกูถามก่อนมึงถามใจมึงดีๆ นะใครอึ้งใครอึ้งเออ คือนี่ไงกูจะตอบแทนพี่หวานเจี๊ยบให้มึงอันพี่พี่ขออนุญาตนะผมกับพี่หวานเจี๊ยบไม่ได้มีหลังบ้านกันแล้วแล้วตัดขาดกันแล้วไม่ได้มีการที่จะไปคุกคีหรือสนิทชิดเชื้อกันแต่สิ่งที่เอามาพูดคือผมพูดให้ทุกคนได้เห็นมุมมองว่าอีนี่เป็นนิสัยแบบนี้ อืม อ่ะ ทีนี้ หลังจากนั้นมายังไม่มูฟนะคะ เล่นประเด็นนี้ต่อกับอุ้ยเนี่ยเบนี่อยู่ในศาลก็มีเรื่องสมบงสมบัติเออผัวผัวหนูได้อันนี้หนูได้อันนี้หนูนะคือเอาประเด็นผัวตัวเองอีสัตว์แม่งหย่าหย่ามาตั้งนานแล้วยังไม่ move on แล้วบอกว่าทุกทุกคนคนอื่นหิวแสงอีดอก กูถามมึงก่อนมึงปกติไหมเนี่ย ฮะ ใช่ผมทางพี่สุนัขกำลังพี่สุนใช่ครับ เอฟ ซี หายหมดแล้วครับตอนนี้คอยดู ใช่ครับ เขานอนค้างที่ศาลเลยไม่มีเวลาเออพี่ก็รู้ว่าหนูยุ่งขนาดไหนพี่เข้มแข็งไม่ได้เท่าหนูหรอกค่ะ กูถามก่อนถ้ามึงจะไปว่าพี่หวานเจี๊ยบน่ะมึงกลับมึงมึงบินกลับไปประเทศพี่หวานเจี๊ยบมึงอยู่ได้เหมือนเขาไหม แล้วมึงมึงมึงบินกลับมาเอออันนี้กูจะยอมรับมึง กูคิดว่า มึงไม่สมควรที่จะพูดแบบนี้ อืม อันนี้กูตอบให้นะ ถ้ามึงถ้ามึงบอกว่าวันนั้นหนูยุ่งขนาดไหนมึงไม่ยุ่งหรอกมึงดีใจไงมึงต้องการแค่ใบหย่าไงถูกปะเออ คนถ้ามันเสียจริงๆที่วันนั้นเป็นวันที่รำลึก แทนที่จะรำลึกถึงลูก ใบหย่าค่ะ ใบหย่าเราได้ใบหย่ามาแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อค่ะเนี่ยทีนี้อ่ะเปลี่ยนชื่ออีกแล้วอ่ะตั้งชื่อไม่ดูหนังหน้าอีกแล้ว เออ ตั้งชื่อไม่ดูหนังหน้าสภาพ <laughs>